สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะตกแต่งกระเป๋าสานนะคะ วันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ใช้ขนมิงสีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็ ผ้าซาตินนะคะ ผูกหูกระเป๋านะคะ สีฟ้า วันนี้ใช้ตัวการ์ตูนตัวนี้นะคะ กระเป๋าสานขนาด 5x7 ขนาดกำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็มีปืนกาว ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ทากาวนะคะที่ขอบกระเป๋า ติดขนมิ้งนะคะ ติดไปเรื่อยๆ ค่อยๆไล่ไปทีละเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กดเบาๆ ติดขนมิ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะมาติดตัวการ์ตูนกันนะคะ ติดด้านหน้านะคะ ด้านหน้ามันจะมีกระดุม ทากาวที่ปลายนะคะ แล้วก็เล็งให้ตรง เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาผูกสายกระเป๋านะคะ เวลาผูกนะคะ ต้องติดกาวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่ติดกาวนะคะ เดี๋ยวผ้าพันนะคะ จะหลุดง่ายนะคะ พันประมาณ 3-4 รอบนะคะ ถึงจะติดกาวครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะพันหูกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต่อด้วยการผูกโบนะคะ ผูกโบที่หูกระเป๋านะคะ ผูกเป็นรูปโบเลยนะคะ ใช้กาวติดเพื่อไม่ให้มันเคลื่อน เสร็จแล้วค่ะ